อกถึงคอนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาฝึกแนะนำเพื่อนๆนะครับ วิธีการยิงเบิ้ลหัวหรือการยิง first shot 3-7 นัดนะครับผม first shot นะครับก็การยิงเป็นชุดนะ โอเค ถามว่ายิงแบบนี้กับยิงสเปรย์มันต่างกันยังไงก็คือการยิงแบบเมื่อกี้นี้นะครับที่ผมยิง มันจะยิงในการแบบชุดเดียวศัตรูก็ตายแล้ว โดยที่ไม่ต้องแบบสเปรย์เงี้ยอ่ะสมมติว่าเจอ นะ อ่ะ การยิงอย่างที่ผมยิงเมื่อกี้นี้นะครับ อย่างเงี้ยโดยยิงเบิ้ลหัวนะครับ คนคิดว่าแบบไหนตายเร็วกว่าเห็นไหมคือเวลาเราโผล่ไปปุ๊บเจอปุ๊บยิง อะไรเงี้ยถ้าเราวางเป้าเป็นนะครับเห็นไหม มันง่ายมากนะครับผมเรามาดูความเร็วก่อนเลยนะ ความเร็วที่ผมใช้นะครับอันนี้เป็นไจโรเนาะโอเค อันนี้เลยครับ แคปไว้นะครับ5 4 3 2 1เหมือนกันหมดครับ มาดูความไวของ อันนี้กัน ส่วนโค้ดเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างหน้าเลยนะครับใส่ได้เหมือนกันนะครับทุกคน โค้ดเดี๋ยวผมจะแปะไว้เลยนะ ถ้าแก้โค้ดใหม่ผมก็จะเขียนไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับโอเคเนาะ มา เรามาเริ่มจาก Red Dot ละกันนะครับ ผมจะซูมภาพให้นะทุกคนทุกคนจะได้เห็นง่ายๆเนาะโอเคของแต่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็น กิ๊บตรงนะครับปากธรรมดานะครับ แต่ระยะมันจะไม่เหมือนกันนะครับเวลาเราวางเป้า scope นะครับผม คูณ4คูณ3อะไรเงี้ย red dot อะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนกันสักอย่างนะครับแต่ว่าเราจะใช้ความเคยชินในการยิงนะครับมันจะช่วยให้เราแบบว่า จดจำไปในตัวนะทุกคนแต่ละระยะมันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีนะครับแต่ว่าคาดเคลื่อนไม่เยอะไม่น้อยไปต่างไม่ต่างกันมากนะครับผมในระยะเนาะ โอเค อันนี้เริ่มในระยะ
Marked a location.
120 130นะครับ ไม่ได้เปิดช่วยเล็งนะทุกคนช่วยเล็งไม่ได้มีผลในระยะนี้นะครับ โอเคบอกก่อนเพราะว่าเป้าเวลามันยิงมันจะเบี่ยงออกอย่างนี้นะครับผม ทุกลายนะครับ M4 มันจะเบี่ยงออกอย่างนี้มันจะไม่เป็นเส้นตรงอย่างนี้นะครับ หรือจะเบี่ยงออกขวาน้อยมากนะครับส่วนมาก จะเบี่ยงออกซ้ายไปอย่างนี้นะครับตีเส้นไปอย่างนี้นะครับผม ถ้าเรายืนนะครับเราต้องวางประมาณอยู่ช่วงเข่านะครับหรือว่าใต้เข่านะทุกคน ถ้านั่งนะครับก็สูงขึ้นมาเหนือเข่านิดนึงนะ นะ อย่างนี้ครับ โอเคถ้านอนนะครับผมก็อยู่ในช่วง อกนะครับช่วงแบบคอนะครับอย่าไปวางตรงหัวนะ นะ อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะนอนยิงก็จะง่ายๆนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นคูณ3นะครับ คูณ3จะเห็นชัดหน่อย คูณ3ผมจะวางช่วงประมาณหน้าแข้งนะครับ อย่างนี้ ช่วงประมาณนี้ นะ เวลามันเด้ง ไหมนิ่งไหม โอเค อันนี้นั่งนะครับ โอเค ยืนผมก็จะวางในช่วงหน้าแข้งเหมือนกันแต่ต่ำไปในถึงช่วงตาตุ่มนะครับ อันนี้ส่งไปเห็นไหม ถ้าส่งไปมันก็จะไม่โดนนะครับผมมันจะเลยถ้านั่งก็นั่นแหละครับ ช่วงประมาณหัวเข่าใต้หัวเข่านิดหน่อยนะ เห็นไหม อะไรอย่างนี้นะครับ คือระยะเพื่อนๆต้องไปฝึกกันเองนะครับ ให้มันจำไปในตัวเองนะครับ ส่วนมากถ้าใครอยากเก่งก็ต้องไปฝึกในระยะของตัวเองนะครับ ให้มันจำเอาไว้ให้ได้นะครับ เดี๋ยวว่าเวลาเรายิงไปเรื่อยเราจะจำเองนะทุกอย่างเลย ปกติ ยิงเหมือนเดิมครับรอบนี้ผมจะยิงแบบเล็งตรงหัวเลยนะ ไปดูว่าจะเป็นยังไง เห็นไหม ถามว่าโดนไหมมันโดนนะครับ แต่ว่าถ้าเล็งตรงอกถึงคอนะครับ เห็นไหม เห็นไหมต่างกันไหมครับผม ระหว่างเล็งหัวเลยกับเล็งช่วงคอนะครับ ถึงอก ทุกคนน่าจะเห็นความต่างกันเยอะเนาะ โอเค ต่อมาเป็นคูณ4นะครับผม เป็นคูณ4จะยืนยิงแล้วก็นั่งยิงแล้วก็นอนนะครับผม เรียงกันไปอย่างนี้เลยเนาะ ส่วนความไวไปให้นะครับ โอเค ถ้าเป็นคูณ4มันจะเยอะ มันจะมากกว่าคูณ3นะครับ แต่ว่าเราจะเล็งสั้นกว่านิดเดียวเองนะครับ ผมจะเล็งช่วงประมาณเท้าเลย นี้เลยเห็นไหม เห็นไหมเบิ้ลหัวเบิ้ลหัว นะ ประมาณนี้ครับ พอเป็นนั่งนะครับ ผมก็จะเล็งสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นช่วงประมาณหน้าแข้งถึงประมาณข้อต่อช่วงล่างนะครับ ตรงข้อเท้านะ อยู่ประมาณนี้ นะ โอเค เอามาเหมือนเดิมเลยครับ แต่คูณ4นี่จะวางตรงประมาณอกนะครับผมเดี๋ยวผมจะวางตรงหัวให้เหมือนเดิมนะ ถามว่ายิงได้ไหมก็ยิงได้เหมือนกันครับแต่ถ้าเราวางตรงอก ประมาณนี้ครับ ถามว่ามันก็ยิงได้เหมือนกันไหมก็ยิงได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามันจะชัวร์กว่านะครับ ถ้าเราวางตรงอกนะมันจะแบบเบิ้ลได้ดีกว่านะ ก็ยังยิงตรงหัว เห็นไหม เมื่อกี้นี้ผมสเปรย์นะครับโทษทีทุกคน นี่ครับอกตรงอกนะครับ ใช่ไหม ถ้าเป็นตรงหัวนะครับ แม้ว่ามันโดนแค่เม็ดเดียว ถ้ากดลงก็ได้อยู่ใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันก็ บางทีมันก็สายออกนะครับถ้าเป็นตรงนี้แล้วสเปรย์ เห็นไหม ประมาณนี้ครับสำหรับการยิง scope ที่ฮิตๆนะยอดฮิตเลย ทุกคนเอาไปใช้ได้ครับแค่มาฝึกยิงให้มันชินนะครับใช้ได้ในโหมดทุกโหมดเลยตั้งแต่คลาสสิกยันแบบอีเวนต์ทุกอีเวนต์เลยนะครับผมแต่คลิปต่อไปก็จะเป็นน่าจะเป็นพวกปืนเคาะปืนมินิอะไรเงี้ยเคาะไกลๆเล่นไกลๆนะครับเป็นเทคนิคการเล่นนะทุกคนตามแล้วนำไปใช้เก่งแน่นอนนะครับผม เจอ กันคลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคน